ในลัคนาราศีตุลนะครับผมวันนี้เรามาดูกันแบบเต็มๆเลยนะอยากให้คุณได้เห็นในลัคนาราศีตุลนะครับทุกๆเรื่องครบทุกประเด็นพร้อมวิธีการแก้ไขเลยนะ ผ่าพื้นดวงประจำวันที่ห้ามีนาจนถึงวันที่สี่เมษายนนะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดูกันแบบเต็มๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการงานนะครับผมการเรียนการเงินสุขภาพความรักครอบครัวคนโสดคนไม่โสดไหว้เจ้าที่ไหนไหว้อะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่จะให้โชคให้ลาภวันนี้จะมาดูกันทั้งหมดแบบเต็มๆเลยนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ที่ชื่อว่าเฮ้ยแม่นมากนะครับวันนี้เราดูกันแบบนี้นะครับผมมาถึงตรงนี้นะรบกวนนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมช่องนี้นะครับมีแต่เรื่องดีๆให้คุณดูอีกเพียบเลยนะครับผมอ่ะที่สำคัญเลยครับใครอยากจะปรึกษาทางด้านเรื่องของอาชีพการงานนะครับที่จะปลดดวงขุมทรัพย์ให้กับคุณนะครับว่าคุณทำอาชีพอะไรแล้วคุณถึงจะร่ำรวยเฮงปังนะครับผมขาที่ขาทางขายไม่ได้ติดไม่ได้มาตั้งนานแล้วเราจะปลดล็อกอันล็อกในเรื่องของที่ดินกันนะครับที่สำคัญเลยครับหาวิธีการกระตุ้นโชคของคุณนะครับว่าทำแบบไหนนะครับกระตุ้นอะไรนะครับในปีพศนี้ปรึกษาได้เลยนะครับ ไลน์ at sign Royal Number มาเลยครับผมนะครับโหรโอป้าครับจากช่องเปลี่ยนแล้วรวยไม่แม่นครับแต่ไม่พลาด มาถึงตรงนี้นะครับในลัคนาราศีตุลครับเรื่องแรกนะครับผม ประจำวันที่ห้ามีนาจนถึงวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับการที่การงานครับ บอกตามตรงครับมีเกณฑ์ของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวกับเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่กับเจ้านายเองก็ดี ในเกณฑ์ของการที่ว่าคุณถึงขั้นที่แบบว่า เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้คือคุณคิดจะลาออกอะ ถึงขนาดนี้เลยนะ ถ้าลาออกแล้วมีที่รองรับผมโอเคแต่ถ้าลาออกแล้วไม่มีอะไรรองรับอันนี้ไม่โอนะ ทนไปก่อนครับเชื่อผมครับ อย่างมากก็แค่โดนด่าอย่างมากแค่หน้าด้านครับเงินยังคนได้อยู่เพราะว่ามันมีกฎหมายทางด้านเรื่องของแรงงานอยู่นะคุณไม่ต้องซีเรียสนะครับผมโอเคแต่ว่าถ้าเกิดโดนถูกกลั่นแกล้งถึงขั้นที่แบบว่าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดความรุนแรงนะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับผมแจ้งความก็ได้นะครับ อ่า ต่อมาครับทางด้านเรื่องของการเรียนนะในคนลัคนาราศีตุล นะครับคนลัคนาราศีตุลเนี่ยบอกไว้เลยครับว่า ในพื้นฐานคนลัคนาราศีตุลนี่ตามช่วงเวลานี้เลยนะ หน้าที่การเรียนคุณจะได้รับโอกาสดีๆที่เหมือนคุณน่ะบอกตรงๆเลยว่าในช่วง feel feel เนี้ย คุณจะมีความตื่นเต้นเหมือนแบบเหมือนไปเรียนใหม่ๆอ่ะเหมือนเข้าเหมือนเข้าเรียนที่ใหม่โอกาสใหม่ๆจะเกิดขึ้นและเกิดขึ้นมาได้ดีมาก หรือแม้แต่การเจอในเรื่องของหนทางใหม่ๆทางด้านเรื่องของการที่คุณจะไปเรียนต่อหรือศึกษาต่อเลยด้วยซ้ำ นะครับภาพรวมแบบนี้เกิดขึ้นและพัฒนาต่อได้ที่ทำให้คุณเจอความสำเร็จได้ขอให้โชคดีครับคุณมีโอกาสจะเจอในจุดจุดนั้นที่มันเป็นจุดเดิมๆที่คุณแฮปปี้ที่สุดหรือเป็นช่วงของการเรียนรู้ ทางด้านเรื่องของบุญเก่าและของเก่าของคุณนะครับโอเคตรงนี้คนการเรียนนะถ้าคนที่แบบการเรียนแล้วรู้สึกว่า feel นี้คือชอบนะมิดด้ามเต็มที่โอกาสสอบของคุณยังไงก็สำเร็จครับโอเคต่อมานะครับผม ทางด้านเรื่องของ การเงิน การเงินครับบอกมาเลยครับว่าในช่วงนี้จะแบกรับนะฮะปัญหาในหลายๆด้าน ค่อนข้างเยอะนะครับแบกรับภาระแต่เพียงผู้เดียวด้วยไม่มีใครสามารถช่วยเหลือได้มีเกณฑ์ของการที่แบบว่าเงินทองค่อนข้างจะหนักและค่อนข้างยากลำบากนะครับ ซึ่งทุกคนหวังพึ่งใบบุญกับตัวคุณทั้งหมดเลยในช่วงเวลานี้มันอาจจะไม่ดีแต่สำคัญเลยครับว่าคนที่อยู่รอบข้างคุณก็คือ บุพการีและคนในครอบครัวเราทั้งนั้นนะครับมันมีเกณฑ์ครับผมผมว่ามันเรียกว่ามันเป็นจังหวะดีกว่าเนาะ โอ้น่าเหนื่อยเหมือนกันนะ งานไม่ดีเงินก็ไม่ดีสำหรับคนลัคนาราศีตุลผมบอกแนะนำเลยครับว่า ถ้าเป็นแบบนี้ทะเลาะเบาะแว้งกับใครที่รู้สึกว่าจะมีกลิ่นอายและเริ่มต้นนะครับให้คุณไปบริจาคโลงศพโดยทันทีโดยที่เขียนชื่อเขาว่าลงไปในนั้นไปเลยนะ คอมเมนต์มาก็ได้ครับว่าเฮ้ยทำแล้วเนี่ยมันดีแล้วมันเห็นผลยังไงเพราะจริงๆแล้วการพูดเรื่องนี้นะครับเขียนชื่อนามสกุลลงลงไปนะถ้าเกิดรู้วันเกิดเขายิ่งระบุแบบละเอียดและยิ่งดีนะครับผมอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเขานะครับกลับบ้านมาแล้วกรวดน้ำด้วยสิบห้าวันคุณเห็นผลทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอ่ะต่อมานะครับผมในมุมของสุขภาพครับ สุขภาพในช่วงนี้มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยด้วยนะครับสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะครับเรียกว่ามีเกณฑ์ของการ เรียกว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเกิดความยุ่งยากยากลำบากทางด้านเรื่องสุขภาพเนี่ยแน่นอนนะครับผมก็ระมัดระวังหน่อยนะจะเดินเหินอะไรเดินทางอะไรไงก็ขอให้ปลอดภัยไว้ก่อนขอให้มีสตินะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ผมบอกตรงว่าไม่รู้ว่าคนที่ดูในช่วงเวลาดูเลยนะเอาคนที่ดูเลยนะ มันมีเหตุที่ทำให้เราได้เจอกันเข้าใจใช่ไหม คนที่ดูผมอะช่องผมในช่วงเวลานี้ของคนลัคนาราศีตุลอะมีเหตุที่ทำให้เจอกันอยู่แล้วผมแนะนำครับถ้าคุณไหวไปบริจาคเลือดครับในช่วงเวลานี้คุณอาจจะเจอจังหวะของการชงก็ได้นะครับ อืม ในช่วงเวลานี้นะครับของคนลัคนาราศีตุลนะครับผมในเรื่องของครอบครัวนะครับ มีโอกาสนะครับทางด้านเรื่องของความง่ายๆเรื่อยๆสบายๆอบอุ่นครับผมยังคงจอยกันได้นะครับทุกเรื่องนะฮะสำคัญเลยครับ แนะนำนะฮะว่าหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันในช่วงเวลานี้เพราะบรรยากาศในบ้านของคุณกำลังดีมากนะครับโอเคต่อมานะครับทางด้านเรื่องของคนโสดคนโสดเป็นไงครับลัคนาราศีตุล คนโสดครับโอกาสที่ได้เจอเนื้อคู่ในช่วงเวลานี้ค่อนข้างใกล้นะครับและยินดีอย่างยิ่งนะครับที่คุณจะได้เจอคนคนนั้นแล้วนะโอเคมาเฮ้ยมันมาในจังหวะที่ดีและดีจริงๆด้วย ยังไงแล้วผมว่ามันมองว่ามันเป็นโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเลยนะ โอเคและต่อมานะครับผมในลัคนาราศีตุลในเรื่องของคนไม่โสดครับ คนไม่โสดจะเจอเนื้อคู่ที่ support นะครับผมคนรักของเราจะ support เอาโชคเอาลาภมาให้โอกาสดีๆจะเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่คุณเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยนะครับของคนลัคนาราศีตุล มาลายหายไปครับถ้าคนคนนั้นมีแฟนแล้วนะครับผมโอเคผมฮะโค้ชนัทนะครับช่องเปลี่ยนแล้วรวยครับไม่แม่นนะฮะแต่ไม่พลาด ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับผมวันนี้เราได้ดูกันแบบเต็มๆนะมาถึงตรงนี้นะครับรบกวนนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญนะครับผม ไลน์ at sign Royal Number มาเลยครับว่าใครอยากจะปรึกษานะครับเกี่ยวกับด้านเรื่องของพื้นดวงวิธีการกระตุ้นโชคของคุณแม้แต่ทางด้านเรื่องของการค้าที่ค้าทางคุณทำอาชีพอะไรอยู่มันไม่รวยสักทีใช่ไหมผมหาช่องทางความรวยให้กับคุณเองมาเลยครับ ไลน์ at sign Royal Number มามาปลดล็อกกันครับว่าว่า อาชีพอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวคุณแล้วฟ้าประทานอะไรมาให้คุณได้บ้างนะครับคนรวยนะครับเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแต่คนจนนะครับจะเชื่อตัวเองคำพูดนี้ได้ยินกันมาเยอะนักต่อนักแล้ววันนี้เราจะมาปลดล็อกความร่ำรวยให้กับคุณนะครับผม ไลน์ at sign Royal Number มาได้เลยนะที่สำคัญนะครับผมยืนยันครับว่าใครอยากจะปรึกษาทางด้านเรื่องของ unlock เกี่ยวกับทางด้านที่ดินนะครับ ไลน์ at sign Royal Number มาปรึกษามาส่งโฉนดมาวันเดือนปีเกิดมาคุณจะร่ำรวยเฮงเฮงปังปังอย่างแน่นอนปลดหนี้ปลดสินค้าที่ค้าทางได้ happy อย่างมีความสุขครับ ผมโหรโอป้าคนเดียวในประเทศไทยครับไม่แม่นแต่ไม่พลาด